เจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย พบกับอาตมาพระมหาธีรนาถ อคธีโรในธรรมะจากภูผา บรรยากาศฤดูหนาว แผ่ปกคลุมไปทั่ว ก็เป็นบรรยากาศดีๆ ยิ่งตามป่าตามภูเนี่ย เป็นบรรยากาศฤดูหนาวที่มีน้ำค้างบ้าง มีลมพัดต้นไม้โยกไปโยกมาบ้าง ถ้าอยู่ในป่าในเขานี่ก็จะได้เป็นบรรยากาศที่ ที่น่าตื่นตาตื่นใจกว่าในเมือง เพราะในเมืองตื่นมาก็ไม่พบต้นไม้ใหญ่ๆเยอะๆ ก็จะพบแต่แสงสีเสียงพวกนี้ แต่ในป่านี่ก็เป็น แสงสีเสียงเหมือนกันแต่เป็นแสงสีเสียงในธรรมชาติ แต่ในเมืองนี่เป็นแสงสีเสียงแบบปรุงแต่งขึ้นมา ก็ต่างกันญาติโยมทั้งหลาย เดินทางในป่ากับเดินทางในเมือง เราเข้าไปในเมืองเห็นว่าถนนมันโล่งไปหมด แต่ถ้าเข้าไปในป่า มันก็จะมีต้นไม้เต็มไปหมดในสองฝั่งทางที่เราเดินไป นั่นแหละธรรมชาติ เป็นเครื่อง ปรุงแต่งใจได้เป็นอย่างดีญาติโยมทั้งหลาย ถ้าเรียกว่าเป็นสมบัติ ที่ทุกคนเชยชมได้นะ ในธรรมชาติเหล่านี้ก็เชยชมได้ชื่นชมได้ที่จริงมนุษย์นี้มีสมบัติติดตัวมา กันเยอะไม่ใช่น้อยนะ สมบัติของมนุษย์นี้ไม่เพียงแต่สมบัติ ที่เป็นแก้วแหวนเงินทองเท่านั้น ที่จริงสมบัติของมนุษย์นี้ ที่ติดตัวมานี้ มันมีค่ากว่าแก้วแหวนเงินทอง ต่างๆเสียด้วยซ้ำอีก บางคนก็แสวงหาสมบัติที่เป็นแก้วแหวนเงินทอง แสวงหาแต่สมบัติ ที่เป็นของภายนอกหรือเกิดทีหลัง ที่จริงสมบัติ ที่ติดตัวเรามา มีค่ากว่าแก้วแหวนเงินทอง แต่มนุษย์ก็ไม่ได้ใส่ใจ หรือไม่ได้สนใจ ก็เลยไปเสียใจดีใจกับสมบัติ อันเป็นของภายนอกหรือเป็นของมาทีหลัง ญาติโยมทั้งหลายในคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านตรัสถึงที่มาของสมบัติ ที่มาของสมบัติที่เราจะมีสมบัติมีแก้วแหวนเงินทองมีบ้านมีรถ มีที่ดิน มีกิจการ มีการมีงานทำเนี่ย ที่จริงสมบัติเหล่านี้มันมีมา ทีหลัง มันมีมาทีหลังมีเกิดขึ้นทีหลัง และมันมีมาก่อนคือเกิดขึ้นจากผลทานของเราก่อน และมันมีมาทีหลังคือเราหาเพิ่มเติมอีก แต่ที่มาของสมบัตินั้นพระพุทธองค์ทรงแสดงเอาไว้ หลายประการ เป็นที่มาของสมบัติที่หาได้ยากด้วยนะ คือสมบัติทั่วๆไปไปทำงานก็ได้เงิน ไปทำอะไรๆก็ได้สิ่งนั้นสิ่งนั้น แต่ที่มาของสมบัติที่หาได้ยากท่านแสดงเอาไว้ ก็มีคติ สมบัติ คติสัมปัตติ กาล กาลสมบัติหรือว่ากาลสัมปัตติ ปเดสะ สมบัติหรือประเทศสมบัติสัมปติปเดสะสัมปติ แล้วก็ยังมีกุละ สมบัติ หรือว่ากุละสัมปติ อุปธิ สมบัติอุปธิสัมปติ แล้วก็ทิฏฐิ สัมปติ เรียกว่าทิฏฐิสมบัติ อันนี้เป็นบาลีก็คือ กาลสัมปติ คติสัมปติปเดสะสัมปติ กุลสัมปติ กุลสัมปติแล้วก็อุปธิสัมปติ และสุดท้ายก็คือ ทิฏฐิสัมปติ สัมปตินั้นแปลว่าสมบัติ เป็นสมบัติที่หาได้ยาก เป็นสมบัติที่หาได้ยากด้วยนะ ท่านก็ไม่ได้พูดถึงทรัพย์สมบัติเลย ท่านพูดเป็นบาลีไว้หกประการนี่แหละ เรียกว่าที่มาของสมบัติ แล้วก็ทาง มาแห่งสมบัติที่มันเป็นสมบัติที่หาได้ยาก อันนี้พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงเอาไว้เอง ทรงเทศเอาไว้เอง คติสัมปติคือสมบัติ คือการได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ถ้าไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์ พระพุทธเจ้าก็ ไม่ได้ตรัสรู้เหมือนกัน ถ้าไม่ได้มาเกิดเป็นมนุษย์พวกเราก็ ก็ไม่ได้มาสร้างบารมี เหมือนกัน คือสมบัติที่หายากข้อแรกก็คือคติสัมปติสมบัติคือการได้เกิดเป็นมนุษย์ ฉะนั้นเป็นสมบัติอันสำคัญว่าได้เกิดมาแล้ว ก็จงมาสร้างคุณงามความดีนะได้มาเกิดเป็นมนุษย์ได้โอกาสแล้ว โอกาสมันเปิดแล้วสมบัตินี้เป็นสมบัติใหญ่ จึงต้องรู้บุญรู้คุณของผู้ให้สมบัติอันนี้คือบิดามารดา ว่าเรามา เองผู้เดียวเกิดในกอไผ่ไม่ได้ เกิดในกอรวกไม่ได้ ต้องมีบิดามารดาผู้ให้เกิด ฉะนั้นท่านจึงมีบุญมีคุณมาก ฉะนั้นคติสัมปติสมบัติคือการได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี่จึงเป็นสมบัติที่หาได้ยากข้อต้น ข้อที่สอง กาลสัมปติสมบัติคือการเวลา การเวลาก็คือ เกิดมาในการที่ ที่มีพระพุทธศาสนา เกิดมาในการที่มีบัณฑิตบัณฑิตนักปราชญ์ ที่ท่านพาสร้างคุณงามความดี เรียกว่ากาลสัมปติ สมบัติคือการเวลา มาถูกการถูกเวลา มาถูกการถูกเวลาคือมาเกิดใน ในช่วง ที่พระพุทธเจ้าได้มาตรัสรู้และได้มาประกาศพระศาสนา เกิดมาถูกการถูกเวลา การัญญู รู้การถูกการ ก็คือเกิดมาในการที่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ และพระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์ ก็แผ่ไพศาลมาถึงตัวเราด้วย สมบัติ คือการ การที่ได้มา ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า เรียกว่ากาลสัมปติเกิดถูกการ ก็ข้อที่สอง ข้อที่สาม ประเดสสัมปติสมบัติคือประเทศ อย่างเช่นประเทศไทยอย่างงี้ เกิดมาในประเทศที่นับถือพระพุทธศาสนา เกิดมาในประเทศนี้พระมหากษัตริย์ เป็นศาสนูปถัมภก ยกยอพระพุทธศาสนา เราเกิดมาในประเทศที่มีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นศาสนูปถัมภก ทรงเป็นพุทธมามกะ ในประเทศที่ ยกพระพุทธศาสนาเอาไว้เป็นศาสนาเด่นประจำชาติของตน นี่ประเดสสัมปติ สมบัติ คือประเทศ ที่มีพระพุทธศาสนามีพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นองค์ประมุขสูงสุด มีความใส่ใจมีพระทัยในพระพุทธศาสนา แล้วก็มี คนที่เกิดมาในประเทศนั้น นับถือพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ อันนี้เป็นสมบัติคือประเทศเลย อย่างประเทศไทย เป็นประเทศพระพุทธศาสนานี่เป็นสมบัติคือประเทศเลย เราได้สมบัตินั้น ได้เกิดในประเทศนั้น ได้มาอยู่ในถิ่นที่ มีแต่คนดีๆ ถิ่นที่นับถือ ในเรื่องราวดีๆก็คือนับถือพระพุทธศาสนา เป็นประเทศที่มีพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิ อันนี้ข้อที่สาม ข้อที่สี่ กุลสัมปติ เกิดมาในตระกูล ที่เชื่อบาปบุญคุณโทษ นับถือพระพุทธศาสนา พ่อแม่ก็พาทำบุญทำดีไปวัดไปวา พาไปฟังเทศน์ฟังธรรม น้อมนำความดีเข้าสู่กายสู่จิต มีชีวิตอยู่แบบไม่ลืมเนื้อลืมตัว หมั่นทำทาน รักษาศีล ทำสมาธิ เจริญปัญญา ที่เรียกว่าทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา เกิดมาพ่อแม่ก็พาทำ พระมหากษัตริย์ท่านก็พาดำเนิน กุลสัมปติในตระกูล ที่นับถือพระพุทธเจ้า เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี พรหมโลกมีพระนิพพานมี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสัตว์โลกมีกรรมเป็นของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย เราทำกรรมอย่างใดไว้ ก็จะได้อย่างนั้น กัลยาณังวาปาปะกังวาทำดีก็จะได้ดี ทำชั่วก็จะได้ชั่ว นี่ก็เรียกว่ากุลสัมปติสมบัติคือตระกูลของพวกเรา คำว่าตระกูลท่านไม่ได้สนใจนามสกุลดังนามสกุลไม่ดังนะ สนใจว่าพ่อแม่พาทำดี พาเข้าวัดฟังธรรมหรือเปล่าพานับถือ พระ และถือศีลถือธรรมหรือเปล่านี่คือสมบัติคือตระกูล ตระกูลแต่อ้อนแต่ออก แต่พ่อแต่แม่พาทำมา เราก็ได้ดำเนินสิ่งที่ดีตามนั้นไป นี่สมบัติคือตระกูล เป็นข้อที่สี่ ข้อที่ห้าอุปธิสัมปติ สมบัติคืออุปธิ คือเกิดมาแล้ว ไม่บ้าใบ้หูหนวกตาบอด ไม่พิกลพิการฟั่นเฟือน ไม่ทุพพลภาพ อาการสามสิบสองก็ครบ ไม่ใช่มีอย่างหนึ่งและขาดอย่างหนึ่งมีขาและขาดแขนมีแขนและขาดขา มีตัวและขาดหูขาดตาอะไรอย่างนี้ คือไม่วิกลวิการ อุปธิสัมปติสมบัติคืออุปธิคือ ไม่ทุพพลภาพไม่ บ้าใบบอดหนวกอะไรอะไรที่มันทำอะไรไม่ได้ ก็ได้สมบัติคือร่างอันนี้มาสมบูรณ์ ไม่ขาดวิ่น ไม่บั่นทอน ในการที่จะเอาร่างอันนี้มาสรรสร้างสิ่งที่ดีงามไว้บนโลกนี้ นี่เป็นข้อที่ห้า เป็นสมบัติ ที่ยิ่งกว่าสมบัติใช่ไหม ถ้าเรามีเงินมีทรัพย์แต่ว่า ได้อะไรมาไม่ครบ มันก็ไม่มีประโยชน์หรอก ข้อที่หกทิฏฐิสัมปติ สมบัติคือทิฏฐิ เราเกิดมาแล้วเราได้ทิฏฐิที่ดี เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นชอบ เชื่อบาปบุญคุณโทษ เชื่อและศรัทธาในความดี เชื่อและศรัทธาในท่านผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติตรงปฏิบัติเป็นธรรมปฏิบัติสมควร เชื่อในพระ เสขะ พระอเสขะ เชื่อในพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลาย อันนี้คือทิฏฐิสัมปติคือสมบัติคือทิฏฐิ มีความเชื่อ และมีความเห็นชอบ นี่เป็นสมบัติคือ สัมมาทิฏฐิคือความเห็นชอบ ญาติโยมทั้งหลายใครเกิดมาแล้ว ได้สมบัติเหล่านี้แล้วไม่ฉกฉวยโอกาสในการสร้างบุญสร้างบารมี สรรสร้างคุณงามความดีก็น่าเสียดาย น่าเสียใจ เกิดมาเสียเวลาเวลาเกิดมาเสียเปล่า เพราะได้สมบัติเหล่านี้มาพร้อมแล้ว แต่ไม่ได้นำมาเกื้อหนุนตัวเองเลย ไม่ได้ฉกฉวยเอาสมบัติเหล่านี้มาสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็เรียกว่าเสียโอกาส เสียสมบัติ เกิดมาเสียเวลาเวลา เกิดมาเสียผู้เสียคน เกิดมาเป็นคนสัปดน ไม่ได้เอาสมบัติเหล่านี้มาสร้างบารมี ประดับไว้ในโลกาหรือหัวใจของเรา เลย ก็น่าเสียดาย นี่แหละพระพุทธองค์ทรงแสดงสมบัติที่หาได้ยาก ไม่ได้พูดถึงทรัพย์สินเงินทองเลย ไม่ได้พูดถึงที่ดินที่ดอน รถยนต์ ทรัพย์สิน ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์หรือสังหาริมทรัพย์เลยแต่พูดถึงหกประการนี้ พระพุทธองค์ยกย่องว่าเป็นสมบัติ ที่หาได้ยาก หนึ่งคติสัมปติ สมบัติคือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สอง กาลสัมปติ สมบัติคือการได้เกิดมาในกาล เวลาที่มี พระพุทธศาสนามีผู้สั่งผู้สอน เรื่องศีลสมาธิปัญญา สามประเดสสัมปติ สมบัติคือประเทศ ที่มีพระพุทธศาสนาเป็นหลักชัยเป็นหลักใจ มีพระมหากษัตริย์ผู้อุปถัมภ์ค้ำชู เรียกว่าเบอร์ต้นๆของประเทศ ท่านให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ สี่กุลสัมปติสมบัติคือตระกูล ที่มีความเชื่อความเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ห้าอุปธิสัมปติสมบัติคืออุปธิ คือความเกิดมาแล้วเป็นคนไม่บ้าใบ้วิกลวิจารไม่หูหนวกตาบอดเป็นต้น หก ทิฏฐิสัมปติสมบัติคือทิฏฐิ คือสัมมาทิฏฐิ การได้เกิดมาและมีความเห็นชอบ เห็นตรง เห็นดีเห็นงาม ในกุศลสมบัติ ที่ตนจะได้สรรสร้างคุณงามความดี และมีความเห็นที่ถูกต้องที่จะสร้างคุณงามความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้เรียกว่า ทิฏฐิสัมปติสมบัติคือทิฏฐิ มีทิฏฐิ คือความเห็นตรง เชื่อว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีพรหมโลกมีพระนิพพานมี และเชื่อว่าบุญกุศล จะอำนวยการ ปฏิบัติของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป เชื่อในอริยมรรคมีองค์แปดมีสัมมาทิฏฐิเป็นเบื้องต้นมีสัมมาสมาธิเป็นที่สุด อันนี้พูดถึง สมบัติ คือสิ่งที่ได้ยาก ไม่ใช่ได้ง่ายๆได้ยากเลย ทีนี้ใครได้มาพบสมบัติ หกประการ ซึ่งเป็นขุมทรัพย์ใหญ่ เป็นบ่อบุญแบบกุศลแล้วก็ไม่ได้ฉกฉวยเอาโอกาสอันนี้ มาสร้างบารมี ก็น่าเสียดายเป็นที่สุด น่าเสียใจเป็นที่สุด จึงให้ท่านทั้งหลายที่ได้โอกาสนี้ ในทั้งการคือการเกิด ที่สมบูรณ์ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ เกิดมาในประเทศที่มี พระพุทธศาสนามีวัดวาอารามมีพระพุทธเจ้าประสานให้กราบไหว้ อยู่ในประเทศอยู่ในการ แล้วก็อยู่ใน ประเทศที่มีพระธรรมคำสอนประกาศให้เราเป็นสัมมาทิฏฐิ อยู่ในตระกูลที่ดี และร่างกายของเราก็สมบูรณ์ด้วยอาการสามสิบสอง พร้อมที่จะสร้างบารมี ด้วยกายด้วยใจด้วยปรีแข้งด้วยกำลังของตนของตน นี่สมบัตินี่หาได้ยากกว่าสมบัติอื่นใดเลย เป็นสมบัติที่พรั่งพร้อม ด้วยบุญด้วยกุศล ฉะนั้นอันนี้หาได้ยากกว่าสมบัติอื่นใด ถ้าไปได้อันอื่นๆมาแต่หกประการนี้ไม่มี ก็ถือว่าพร่อง พร่องเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าได้หกประการดังที่ว่ามานี้แล้ว ก็ถือว่าได้สิ่งที่หาได้ยาก และสมบัติอื่นๆ ทรัพย์สินเงินทอง ก็จะตามมาอย่างมาก เป็นผู้หาทรัพย์ได้ง่าย เป็นผู้สร้างบารมีได้ไม่ยาก เป็นที่พรั่งพร้อมด้วยตระกูล ทรัพย์เงินทองก็เพราะได้สมบัติหกประการดังที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละ เป็นพื้นเสียก่อน ถ้าไม่ได้พื้นเพอันนั้นอันอื่นก็ไม่ได้เหมือนกัน นี่พระพุทธองค์จึงแสดงสัมปติคือสมบัติ คือสิ่งที่หาได้ยากไว้หกประการ วันนี้อาตมาก็นำมาอธิบาย ผู้ท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังกัน จะได้น้อมนำ จดจำ มาประพฤติปฏิบัติ จะได้น้อมนำมาสู่กายสู่จิตแห่งตนแห่งตน และสรรสร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญญาติโยมทั้งหลายที่เราจะได้ ขวนขวายแล้วก็ สร้างสมบัตินั้นให้เกิดขึ้นกับตัวเรา ให้เป็นสมบัติ แห่งบุญแห่งวาสนาแห่งบารมี และสมบัติแห่งคุณงามความดี ฉะนั้นที่พูดมาทั้งหมดนี้ มันไม่ใช่ตัวเงินมันไม่ใช่สิ่งของ มันเป็นสมบัติในทางศีลทางธรรมจริงๆที่มันพร้อมมาแล้ว และเราก็จงเอาสมบัติที่ว่ามานี้ให้เป็นสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยเฉพาะการได้เกิดเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา ได้อยู่ในประเทศ ที่เป็นปฏิรูปเดสวาโสจะ อยู่ในตระกูลที่พ่อแม่ เป็นผู้เลื่อมใสศรัทธา ร่างกายของเราก็สมบูรณ์ดี ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดมาบังอะไร และความรู้ความเห็นจิตใจของเราก็ดี มีความเห็นอันถูกต้อง ที่จะดำเนินตนในทานศีลภาวนาหรือศีลสมาธิปัญญา เพื่อสู่วิมุตติหลุดพ้น คือพระนิพพาน นี่แหละผู้ท่านทั้งหลายได้ฟัง คือสิ่งที่เป็นสมบัติ คือสิ่งที่ หาได้ยาก แต่ทุกท่านที่เกิดมา ในประเทศไทยนี้ ก็นับว่าได้สมบัติอันบริบูรณ์เหล่านี้เกือบทุกคน ก็แล้วแต่ว่าใครจะฉกฉวยโอกาส แห่งการได้สมบัติอันได้ยากนี้แล้ว มาต่อเติมเสริมบารมีของตน และสรรสร้างคุณงามความดีให้ยิ่งไปกว่าเดิมนี้อีก อันนี้ผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเป็นคติธรรมเป็นคำสอนของพระพุทธองค์ ที่พระองค์แสดงเอาไว้แบบนี้ ที่นำมาพูดก็เพราะว่ามนุษย์นี่บ้าสมบัติกันเยอะ <laughs> บ้าสมบัติกันเยอะ แต่สิ่งที่เป็นสมบัติอันเป็นเนื้อแท้ เป็นเนื้อทองแท้ เป็นดั่งเพชรนิลจินดาแท้ๆแท้ยิ่งกว่าเพชรกว่าพลอยยิ่งกว่าเพชรนิลจินดาคือสมบัติหกประการที่เล่าเล่าไปนั่นแหละ เมื่อได้อันนั้นแล้วจะไปหาอะไร ก็เสกเอาได้ทั้งนั้น จะไปทำอะไรก็สามารถทำเอาได้ทั้งนั้น แต่ถ้าขาดดังที่ว่ามาหกประการนั้น จะไปหาอะไรได้ล่ะ จะไปได้แค่ไหน มันไปไม่ได้หรอกไปไม่สุดแต่ถ้ามีหกประการนั้นแล้วจะสรรสร้างคุณงามอย่างดีความดีอย่างใด จะเอาอะไรบนโลกอันนี้ ก็สามารถที่จะเอาได้หาได้ โดยสุจริตธรรมของตนนั่นแหละ อันนี้พุทธทาสได้ฟังเป็นคติธรรม ในเช้าวันนี้นะ จะได้ผ่องๆกัน จะได้ใสๆกัน จะได้ซักฟอกจิตหัวใจ และตับปอดกัน จะได้หายใจโล่งๆกับสิ่งที่ดีงาม จะได้สัมผัสกับคุณงามความดี ให้เต็มอิ่มในหัวใจของเรา มีผู้ท่านทั้งหลายได้ฟังกันเป็นคติธรรมในวันนี้ ก็สาธุกับทุกท่าน อนุโมทนากับทุกๆคนขอความสุขความเจริญ ความสวัสดิมงคลจงมีแก่ท่านทั้งหลายตลอดกาลตลอดไปแล้ววันนี้อาตมาพระมหาธินาคติโรพร้อมกับธรรมจักรภูผาสมควรเจเวลาแล้วล่ะจึงขอเจริญพรญาติโยมทั้งหลายในวันนี้แต่เพียงเท่านี้เจริญพร